สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเหรียญไตรมาส64 ทองนำเงินหลวงพ่อทองสุทัศน์สีโลนะครับนี่เป็นตัวอย่างเหรียญเนื้อทองคำนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญทองคำนะครับ สร้างจำนวน9เหรียญนะครับนี่เป็นด้านหน้านะครับ พี่ๆทุกคนก็คงจะเห็นผ่านตามมาแล้วนะครับต่อไปเป็นด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นวัวกระทิงนะครับ นี่เลยนะครับ2ตัวประกบข้างแล้วก็มียันนะครับแล้วก็ตัวหนังสือเขียนว่าไตรมาส64 ทองนำเงินนั่นเองนะครับนี่คือบล็อกทองคำนะครับ นี่เป็นรายการนะครับเป็นรายการแบบสีนะครับก็คือแต่ละรายการก็จะเป็นรูปทรงของเหรียญมาให้ดูเลยนะครับว่ารายการของเรานะครับมีเหมือนในรูปไหมถ้ามีเหมือนในรูปเราก็จะรู้ว่านะครับว่าเหรียญของเรานะครับเป็นรายการที่เท่าไหร่นะครับก็จะมีหมายเลขกำกับบอกอยู่นะครับว่ารายการที่1 2 3ไปจนถึงรายการสุดท้ายนะครับมีทั้งหมด2หน้านะครับหน้าแรกก็จะเป็น1/2นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับหน้า1/2นะครับ ต่อไปนะครับหน้าที่2/2นะครับนี่เลยนะครับพี่ๆทุกคนสามารถสังเกตดูได้เลยนะครับว่าเหรียญของเรานะครับเป็นรายการที่เท่าไหร่นะครับเพียงแค่เอาเหรียญมาเปรียบเทียบนะครับก็รู้แล้วนะครับว่าเหรียญที่เป็นรายการที่เท่าไหร่นะครับส่วนนะครับลุ้นหลังเรียบนะครับนี่เลยลุ้นเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นอยู่ในรายการลุ้นโชคก็จะมีตัวหนังสือสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับมีรายการไหนบ้างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าที่2นะครับสังเกตด้วยนะครับ2/2นะครับ นี่นะครับเป็นลุ้นเซอร์ไพรส์สำหรับรายการต่อรายการนะครับก็จะมีรายการบอกอยู่เลยนะครับลุ้นเซอร์ไพรส์รูปแบบหลักก็จะเป็นรายการที่1แล้วก็รายการที่2รายการที่3แล้วก็รายการที่15นะครับพี่ๆต้องอ่านดูด้วยนะครับว่า รายการเซอร์ไพรส์มีอยู่2แบบนะครับแบบนี้คือรายการหลักนะครับแบบที่อธิบายเมื่อกี้ก็จะเป็นรายการลุ้นนะครับ ต่อไปเป็นรายการจัดสร้างนะครับนี่เลยนะครับเหรียญนะครับรุ่นนี้นะครับจัดสร้าง200ลังนะครับรายการที่9รายการลุ้นโชคนะครับ ก็สร้าง200ลัง1ลัง 25,000 บาทต่อ1ลังนะครับหรือว่าลุ้นละ250นั่นเองตอนนี้ก็ปิดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็ได้มาอัปเดตนะครับรายละเอียดให้ดูนะครับต่อไปเป็นรายการลุ้นโชคนะครับนี่เลยนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือที่เขียนว่าลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับก็จะเป็นนะครับลงยาต่างๆนะครับแบบต่างๆนะครับมีทั้งหมด6รายการนะครับที่จะเป็นนะครับ ลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างมาเยอะนะครับก็200ลังเท่านั้นนะครับ ทองนำเงินนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับไตรมาส64หลวงพ่อทองสุทัศน์สีโลนะครับใบรายการก็ตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนอ้อนะครับขออภัยนะครับลืมนะครับผู้จัดสร้างก็คือพี่สนมาเก๊านะครับเป็นนะครับลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อทองสุทัศน์สีโลเลยนะครับเป็นคนจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ